สวัสดีค่ะ ครัวคุณพิวพาแอ่วพากินพาม่วนค่ะ วันนี้ครัวคุณพิวเสนอเมนูตำมั่วทะเลเดือดค่ะ ไปดูส่วนประกอบสำคัญกันเลยนะคะ ค่ะมาดูส่วนประกอบตำมั่วทะเลเดือดของเรานะคะ ก็จะมีค่ะ กุ้งหมึกลวกค่ะ ขนมจีนนะคะ เห็ดเข็มทอง ผักบุ้งค่ะ ลวกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมจีนพิวใช้เป็นขนมจีนเส้นแห้งนะคะ แล้วเราก็เอามาลวกค่ะ ต่อไปค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ มะเขือค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ พริกกระเทียมนะคะ มะเขือเทศ มะนาวค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ปลาร้าค่ะ เรียบร้อยค่ะ ส่วนประกอบของเราก็มีเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปทำตำมั่วทะเลเดือดกันเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าจะแซ่บขนาดไหนนะคะ ไปเลยจ้า ค่ะ เรามาทำตำมั่วทะเลเดือดกันเลยจ้า พริกกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะ มะเขือนะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ค่ะ ต่อไปมะนาวค่ะ บีบใส่เลยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาร้าค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำปลานะคะ พิวปรุงเพิ่มนะคะ ปรุงเพิ่มตามชอบเลยค่ะ พิวใส่ปลาร้าเข้าไปอีกค่ะ เพื่อความนัวค่ะ มะเขือเทศค่ะ เห็ดค่ะ เห็ดเข็มทองใส่ลงไปเลย ผักบุ้งนะคะที่เราลวกไว้ ปลาหมึกกับกุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยขนมจีนค่ะ ขนมจีนวันนี้เรามาในสีสวยมาก สีฟ้าเลยนะคะ ขนมจีนเป็นขนมจีนอบแห้งค่ะ แล้วเรานำมาลวกเองนะคะ ได้เส้นสดๆแบบนี้เลยค่ะ นิ่มอร่อยมากค่ะ เอาให้เต็มถาดไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตำมั่วทะเลเดือด เสร็จเรียบร้อย ไปจัดจานกันเลยค่ะ มาค่ะ หลังจากที่เราตำเสร็จแล้วนะคะ จัดจานเรียบร้อยแล้ว เรามาแซ่บกันเลยค่ะ ตำมั่วทะเลเดือดค่ะ พิวขอแซ่บก่อนนะคะ เหมาะเจ้า แซ่บปากระเบิดแน่นอน อันนี้นะ
เหมาะเจ้า แซ่บปากระเบิดแน่นอน อันนี้นะ
อร่อย แซ่บ แซ่บทะเลต้องขนมจีนสีฟ้านะคะ แซ่บสะใจจริงๆค่ะ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ เหมาะขนาดเจ้า เหมาะจึง ลองไปทำดูนะคะ แซ่บมาก แซ่บสุดสวิงลิงโก้จริงๆเลยค่ะ <laughs> ตำมั่วทะเลเดือดนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ ให้ครัวคุณพิวพาแอ่ว พากิน พาม่วนด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนกับความแซ่บค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ